รี เสาร์อาทิตย์เหมือนกันค่ะ เดี๋ยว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  ไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์แล้วก็พี่เลี้ยงทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆครูสมาธิทุกคนนะคะ ชื่อโสภากระแสเทศค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาเรียนแล้วก็รู้จักกับครูสมาธิ หลักสูตรนี้นะคะ ก็โดยปกติแล้วส่วนตัวก็ชอบที่จะ ไป บวชชีพราหมณ์นะคะ สามวันเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเวลาเราไปนั่งนะคะ นั่งตามเพื่อนๆเนาะ เพื่อนก็บอกเออฉันนั่งแล้วฉันเห็นอันนี้นะ ฉันเห็นอุ้ยอดีตชาตินะ แล้วฉันก็เห็นพญานาค เขาบอกเงี้ย เราก็เออเนาะ ทำไมเราไม่เห็นกับเขาทีเนาะ เราก็เอ๊ะหรือว่าฉันนั่งไม่ถึง หรือว่าฉันนึกไม่ถึง หรือว่าฉันต้องทำยังไง ฉันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลย ทำไมฉันเห็นพญานาค เราเราก็อยากจะสัมผัสสิ่งมหัศจรรย์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ นั่นแหละค่ะ แล้วก็เลย มา มาเจอวัดครั้งแรกนะคะ ก็ตอนที่มาซื้อบ้านอยู่นิรันดร์วิวสิบนะคะ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นวัดนะคะ เรามองเห็นเราไปเดินเล่นสวนข้างบ้านเนาะ เรา อุ้ยทำไมมี อ่า มีรีสอร์ทข้างบ้านฉันด้วยนะ แล้วรีบโทรบอกเพื่อนบ้านฉันมีรีสอร์ทข้างบ้านอย่างสวยเลย แล้ว อ่า ก็มีคนที่ดูแลหมู่บ้านก็บอกไม่ใช่รีสอร์ทเป็นวัด เขาบอกเอ้าทำไมวัดสวยจังเขาบอกเงี้ย แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้เข้ามาเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ตัวเองมีข้ออ้าง ข้ออ้างเยอะ ข้ออ้างคือไม่มีเวลา เป็นหัวหน้าครอบครัว ทำงานนะคะ แล้วก็ยิ่งตอนเย็นนะที่ที่ว่าเขาบอกมาเรียนครูสมาธินะคะ ดีมากเลย โอ้ยตอนเย็นลูกค้าฉันเยอะ เพราะว่าจะทำเสริมสวยนะคะ ทำเสริมสวย แล้วก็ที่ ที่ลูกค้าหลายท่านเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่เข้าไปที่ร้านก็คุยเรื่องที่ว่า อ๋อ ไปวัดนี้มาค่ะ เขามีงานนะคะ ที่วัดศรีรัตนธรรมราราม เขาบอกเงี้ย เราก็ อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วก็อ๋อเฉยๆนะคะ ก็อ๋อตามนะคะ แล้วก็มาเจอในบูธนะคะ บูธที่ตลาดทิพย์เกสร เราก็ ไปแอบด้อมด้อมมองมองนะคะ คือ คือสนใจค่ะ แต่ว่ากลัวเขาเรียกไปอะไรเงี้ย แล้วก็ที่บอกมาสมัครเลยอะไรเงี้ย เราก็เอ๊ะ เราก็แบบเป็นคนขี้เกรงใจเนาะ พอเขาบอกให้สมัครก็เรายังทำไม่ได้ไงในตอนนั้น แต่ถ้าเรารับปากไปเราก็ไม่อยากเสียคำพูดอะไรเงี้ยค่ะ เราก็แอบแอบอยู่ด้านข้างนะคะ ก็แอบดูนะคะ แล้วก็พอ วันที่ตัดสินใจได้ที่จะลงสมัครเรียนนะคะก็วันนั้นก็เป็นวันพระพอดีค่ะเดือนสิงหาคมจำได้เลยนะคะก็ มาทำบุญตอนเช้าแล้วก็เห็นบูธบูธปราสาททองนะคะ ก็สมัครเลยนะคะสมัครกับพี่เลี้ยงนะคะ วันนั้นพี่เลี้ยงอยู่ สามสี่ ท่านนะคะ ต้อนรับอย่างดีเลยแล้วก็เอ้าทำไมเขาต้อนรับดีจังเลยดูยืนล้อมรอบเราเลยถ่ายรูป เออเรารู้สึกว่าเออเนาะแปลกแล้วก็เออแปลกแต่เออทำไมเขาต้อนรับเขาแบบโอ้โหเหมือนเราแบบ ยิ่งใหญ่เนาะเหมือนเราแบบ วี ไอ พี มากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว พี่เลี้ยงเขาก็เอารูปให้ดูนะเราก็อุ้ยภูมิใจเราก็รีบเอารูปเราไปแชร์ให้ทุกคนดูใน Facebook เลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็บอกเอ้าไปทำอะไรเขาบอกอ๋อเรียนครูสมาธิเราบอกเงี้ยเขาบอกเออเป็นยังไงอ๋อยังไม่ได้เรียนบอกเดี๋ยวรอฟังก่อนนะว่าเรียนแล้วจะเป็นยังไงแล้วบอกเงี้ยวันที่เข้ามานะคะเราก็ยังมีแบบว่ากังขาในใจเนาะด้วยความที่ว่าเออวัดนี้ดูแบบหลายคนที่เข้ามาก็แบบดูดีเหลือเกินดูสวยดูแบบว่า มีฐานะนะคะดูแบบมีฐานะกันเราก็เอ๊ะเราจะเข้ากับเขาได้ไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยพอเราเข้ามาเรียน เดินเข้ามา ได้รับการต้อนรับนะคะวันที่ปฐมนิเทศนะคะโอ้โหตื้นตันใจขอบคุณมากๆนะคะคือแบบกิจกรรมวันนั้นคือสร้างความประทับใจแล้วก็แบบเหมือนทำให้กำแพง จะร้องไห้ คือ ด้วยความที่แบบว่าเรามีกำแพงกั้นอยู่ในใจเนาะว่าเอ๊ะเขามาแบบนี้ต้องมีแบบผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมคนเยอะทำไมมีแต่คนดูดีแบบ แต่งตัวดูดีทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ประทับใจแรก พี่เลี้ยงนะคะจับมือเข้ามาให้ดอกไม้แล้วทุกคนนะคะร้องเพลงตอนนั้นไม่รู้ไม่รู้จักเพลงอรุณทอแสงนะคะแต่นั่งนั่งน้ำตาไหล นั่งน้ำตาไหลเพราะว่าเขาร้องเพลงอรุณทอแสงแบบอุ้ยทำไมเพลงนี้มันมันซึ้งจังเลยอะไรเงี้ย เราแบบนั่งน้ำตาไหลอยู่แล้วก็เราก็มองดูโอ้พี่เลี้ยงก็โยกไปโยกมา คือแบบเออดีใจมากแล้วก็แบบ ยายร้องตาม ยายร้องตาม ยายหายยายหาย แล้วพอเรียน เทอมแรกเนาะเราก็อุ้ยตั้งหกเดือนฉันจะเรียนจบไหมเนี่ยตั้งหกเดือน หยุดเรียนบ่อยขาดเรียนบ่อยนะคะเดือนเทอมแรกเหตุผลเยอะนะคะ เออคือยังยังไม่ยังไม่ ยังไม่เข้าไม่ถึงนะคะบอกเลยว่ายังเข้าไม่ถึงแล้วตอนที่ ตัวเองมานั่งสมาธิ ก็แบบนั่งไปก็น้ำตาไหลไปร้องไห้เพราะว่าอะไรคือคิดเรื่อง ลูกเนาะคิดเรื่องลูกด้วยความที่ว่าเราเป็น single mom คือเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็เอ๊ะทำไมลูกไม่เป็นอย่างนั้นทำไมลูกไม่เป็นอย่างนี้คือแบบคือมองมองแล้วก็เปรียบเทียบว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ทำเหมือนเรานู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็เราก็คุยกับพระอาจารย์หลวงพ่อในใจตอนเวลานั่งพระอาจารย์เจ้าขาทำไมหนูทุกข์เหลือเกินเลยพระอาจารย์ช่วยลูกด้วยคือแบบนั่งไปก็บอกพระอาจารย์ค่ะช่วยลูกด้วยลูกทุกข์เหลือเกิน แล้วก็ พอเข้าเดือนที่สอง เราก็เริ่มเรียน ลึกซึ้งมากขึ้น เราก็มารู้ว่าโอ้ยมันเป็นเพราะฉันนี่แหละ ฉันฉันเองเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยคือฉันไปแบกรับมาหมดเลยฉันไปแบบ ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เองทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เอง แล้วพอหลังจากนั้นนะคะเราก็เริ่มแบบ พุทโธแบบ แบบซึ้งเข้าไปในหัวใจเนาะแล้วก็พุทโธพุทโธเราก็รู้สึกว่าเออ กรองอารมณ์ได้จริงๆแล้วเวลาเราเดินจงกรมที่ที่ร้านเนาะเวลาเจอปัญหานู่นนี่นั่นเราก็รีบขึ้นไปชั้นสองเพราะว่าร้านจะมีสองชั้นเนาะเราก็ขึ้นไปชั้นสองไปเดินจงกรมห้านาทีพุทโธพุทโธก็เออแล้วก็มองมองดู พระอาจารย์ ตรงหน้าหนังสือนะคะมองดูท่านแล้วเราก็เออพระอาจารย์ท่านก็แบบท่านอดทนมากเลยเนาะท่านอดทนมากทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านแบบว่า ผลักดันทุกคนให้เข้าถึงพุทโธให้ได้เข้าถึงการเรียนครูสมาธิ ซึ่งเราก็เริ่ม ได้ปัญญามากขึ้น พอเรียนถึงเทอมที่สามนะคะเอ้า จะจบแล้วเหรออะไรเงี้ยฉันกำลังแบบว่ากำลังแบบมีความสุขกำลังเพลิน คือไม่คิดว่าเราจะเรียนถึง อ่าหกเดือนแล้วแบบจะจบแล้ว และเราก็ด้วยความที่ เข้าเทอมสามเนาะ มีความเปลี่ยนแปลงหลายคนทักโสภาเธอไปทำอะไรมาทำไมเธอดูสวยขึ้นเธอดูแบบออร่าขึ้นนะเธอดูแบบร่าเริงแล้วลูกค้าที่เข้ามาหาเนาะก็บอกเออคุยกับคุณแล้วฉันรู้สึกสบายใจคุยกับคุณแล้วรู้สึกว่าเออมีความสุขจังเลยได้พลังบวกเมื่อกี้นะกำลังทะเลาะกันกับผัวเลยเขาบอกเงี้ยพอเข้ามานะคุณคุณบริการแล้วคุณคุยกับฉันเออฉันมีความสุขจังเลยเขาบอกเงี้ย เราก็เลยอ๋อเหรอคะบอก พอดีหนูไปเรียนครูสมาธิมาค่ะพี่แล้วบอกเงี้ยพี่รู้จักไหมคะตรงเนี้ยค่ะเราก็เอาอ่ากระดาษเนาะแผ่นพับของพระอาจารย์หลวงพ่อเราไปตั้งไว้ตรงหน้ากระจกเราบอกนี่ไงคะพี่เนี่ยพี่สนใจไหมคะพี่เอาไปอ่านเลยค่ะ อ่าเขาก็เออน่าสนใจเนาะพี่เรียนฟรีกับพี่เนี่ยหัวข้อแบบนี้เลยเมื่อก่อนน่ะหนูไปเรียนออนไลน์นะพี่หมดตั้งหลายหมื่นนะคะบอกเนี่ยแต่อันนี้คือเรียนฟรีเลยบอกพี่ลองเข้าไปเรียนดูนะคะแล้วก็หลายท่านนะคะตัดสินใจ มาสมัครเรียนครูสมาธิตามที่โสภาแนะนำแล้วก็หลายท่านบอกว่าคุณโสภาคะสมัครให้พี่ตอนนี้เลยได้ไหมคะวันนั้นก็ขอขอ คิว อาร์ Code เนาะพี่เลี้ยงพี่พิมพ์นะคะก็เมตตาส่ง คิว อาร์ Code ให้สมัครกันที่ร้านเลยนะคะแล้วก็อีกโชคดีนะคะบอกเลยว่าโชคดีที่ฉันเรียนจบแล้วหรือเปล่าเงี้ยเพราะว่าเมื่อวานก่อนไปเจออีกท่านหนึ่งเนาะก็เจอกระทบหนักมากเลยนะคะเพราะว่าเขาบอกเออคุณไปไหนมาไม่เจอตั้งนานสวยขึ้นนะเราก็เลยบอกว่าอ๋อไปเรียนครูสมาธิกับพี่นี่จะจบแล้วหนูก็เลยมาถ่ายกระดาษ เอ สี่ ค่ะเดี๋ยวหนูจะไปแสดงอ่าเนี่ยค่ะ <laughs> ในความรู้สึกแล้วแบบเนี้ยเขาเลยบอกโอ้ยเขาบอกเนี้ยเราก็ถามว่ารู้จักไหมคะอ๋อรู้จักเนี่ยไปเรียนแล้วเป็นไงเหาะได้หรือยังเขาบอกเนี้ยเราก็เลยเขาบอกถ้าเหาะได้แล้วก็รุ่นไหนเหาะได้ก็มาบอกพี่ละกันเขาบอกเนี้ยพี่รู้จักมานานแล้วเราก็ยิ้มยิ้มหวานไปให้หนึ่งกลุ่มนะคะอืมค่ะแล้วบอกเนี้ยแล้วทีนี้อ่าเขาก็เลยบอกอ่ะได้หวยหรือยังเขาบอกนั่งแล้วได้หวยหรือยังเขาบอกอ่ะขอหน่อยเขาก็ยื่นมือมาขอหน่อยสามตัวเขาบอกเราก็เลยบอกอ๋อหนูอ่ะไปลดละกิเลสของหนูค่ะพี่เออหนูไปลดในเรื่องของกิเลสความโลภของหนูเองหรือบอกเนี้ยแล้วก็ถ้าหนูไปนั่งแล้วเห็นขนาดนั้นมันไม่น่าจะใช่นะพี่มันไม่ใช่การลดลดละกิเลสแล้วแหละหรือบอกเนี้ยเขาก็เลยแบบยิ้มแบบจ้าเขาบอกเนี้ยเราก็ขอบคุณนะคะอ่าแล้วถ้าพี่พร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยทักหนูมาละกันเขาก็เออดีเนาะเอ๊ะโสภานี่โอ้โหเอ๊ะขนาดที่พูดขนาดนี้เธอยังยิ้มแป้นเลยเนาะเขาบอกเออเธอนี่ดีจังเขาก็เลยเดินมาจับมือเรานะคะแล้วก็เราก็ต้องขอบคุณตัวเองนะคะที่เรียนหลักสูตรครูสมาธิแล้วมีสติแล้วก็มีปัญญานะคะคือทำให้เราแบบว่าเจอปัญหาอะไรคือเราสามารถผ่านได้และเราก็นึกในใจนะคะก็เห็นพระอาจารย์หลวงพ่อเราก็โอ้ยขอบคุณพระอาจารย์นะคะคือเจอแบบกระทบแบบนี้แต่ว่าเราภูมิใจในตัวในตัวเราที่เราสามารถเรียนจบครูสมาธิได้นะคะตรงนี้บอกเลยว่าตัวเองจากที่แบบเป็นคนที่อ่าเห็นอารมณ์ดีหัวเราะนี่ก่อนนั้นก็คือค่อนข้างเก็บกดมันเรียกว่าเก็บอารมณ์เนาะเคยคุยกับอ่าท่านประธานอยู่ไปใช้บริการความงามกันเราก็คุยกันปรึกษากันนะคะว่าเราเป็นคน เก็บกดในเรื่องของอ่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ดังนั้นด้วยความที่ว่าเราทำอะไรเองทุกอย่าง จึงมองเห็นคนที่อยู่ใกล้ชิดเราเนี่ยว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงไม่เป็นอย่างนั้น ทำไมไม่เก่งแบบนี้ ทำไมไม่ทำเองอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นการเปรียบเทียบนะคะ พอเราถึงจุดวันนี้นะคะ ทำให้ตัวเองอ่ะหันกลับมามองว่า เออ เราไม่ควรที่จะทำอย่างนั้น เราควรที่จะเมตตา เมตตาให้มากขึ้น เมตตาลูกของตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็ลูกชายก็อย่างที่บอกเนาะ เขาก็เป็นคนที่แบบว่าเขาเหมือนเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เราก็เลยเออใจเย็นกับเขามากขึ้น แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลักสูตรครูสมาธิ ขอบคุณสถาบันพลังจิตตานุภาพ ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ขอบคุณพี่เลี้ยงครูอาจารย์นะคะ ที่ทำอาหารนะคะ ยุ่งประทับใจมากๆเลยนะคะ มาทุกวันนี้ก็ได้ทานอาหารอร่อยๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของอาจารย์ต่อยนะคะ แล้วก็พี่พี่เลี้ยงพิมพ์นะคะ คือดูแลหลายอย่างให้เลย น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็พี่เลี้ยงหลายๆท่านนะคะ อาจารย์ทิพย์นี่ก็ดูแลในส่วนของคะแนนเนาะ เราก็ไปตามเพื่อนเรามาให้เรียนให้จบนะ ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ แล้วขอบคุณภาพสวยๆจากอาจารย์กรนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเราก็ไปค้นดูได้เลยนะคะ ภาพทุกภาพนะคะ อันนี้คือทุกมุมนะ อันนี้ได้รูปสวยได้คลิปดีก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ทำ ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น จากที่แบบเออบางทีเรามาแบบไม่ได้สวยไม่ได้อะไรเลย เราก็หลบหลบหลีกเลี่ยงเนาะ ไม่อยากจะเจอกล้องอะนะ กลัว กลัวว่าเออไม่สวยอะไรเงี้ย แต่ทุกวันนี้เห็นอาจารย์กรตรงไหนเราไปนั่งก่อนเลยนั่ง <laughs> จะได้ได้รูป <laughs> มั่นใจนะคะ แล้วขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณสุดหัวใจนะคะ ขอบคุณหลักสูตรอาจารย์ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังขอบคุณทุกท่าน และที่สำคัญขอบคุณคณะครูพี่เลี้ยง แล้วก็เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็สานต่องานของพระอาจารย์หลวงพ่อเนาะ เราก็จับมือสามัคคีไปด้วยกันนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ตื่นเต้นนะคะ ค่ะคน